อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่พี่ไอซ์tongtew channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาชีววิทยาม.ปลายนะคะ หลังจากที่ทำไปเนี่ย นานมาก <laughs> ก็คือเรื่อง บทนำชีวะเนาะซึ่งพี่ได้พูดเกี่ยวกับการเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็สาขาวิชาทางชีววิทยายังเหลืออีกหลายๆบท คราวนี้วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอีกบทหนึ่งของชีววิทยา ซึ่งถือว่ามันเป็นบทที่โหดและหินมาก คือมันค่อนข้างยากนะคะสำหรับพี่เนี่ย พี่รู้สึกว่าบทเนี้ยความจำมันไม่ค่อยต้องใช้เยอะ แต่เป็นบทที่ค่อนข้างต้องใช้ความเข้าใจและค่อนข้างยากมากนะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยเห็นข้อสอบของบทนี้แล้วข้ามเลยนะ ซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน คราวนี้นั่นก็คือบทอะไร นั่นก็คือบทพันธุศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่ง ข้อสอบเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ ข้อสอบเนี่ยออกในอัตราส่วนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วออกเยอะมาทุกๆปีด้วยนะคะ อย่างปีล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะลดจำนวนลง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์เยอะอยู่ดีนึกออกไหมแล้วเด็กเนี่ยมักจะทำไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใช้ความจำเยอะนะเว้ย แต่ว่ามันใช้ความแบบว่าเข้าใจแล้วก็โจทย์เนี่ยซับซ้อนบางทีโจทย์ยาวมากๆนะ ซึ่งหลายๆคนถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจอย่างแท้จริงในบทนี้พี่จะบอกว่ามันจะผิดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับบทพันธุศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบ่งตามที่เด็กมหาลัยเรียนนะคะ มันจะแบ่งออกได้ค่อนข้างหลาย step อันแรกคือสิ่งที่พี่จะสอนก่อนเลยก็คือเรื่องของการแบ่งเซลล์หลายๆคนงงว่าเฮ้ยพี่การแบ่งเซลล์มันควรจะจัดอยู่ในเรื่องเซลล์ป่ะอะไรเงี้ยจริงๆมันก็แล้วแต่นะคะ แต่พี่จะบอกว่าเนื้อหาชีวะมันมีความแบบสอดคล้องต่อเนื่องกันอะ ซึ่งถ้าเกิดน้องเข้าใจการแบ่งเซลล์น้องรู้จักโครโมโซมรู้จักโฮโมโลกัสโครโมโซมต่างๆนานาน้องจะเอาไปต่อในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ไม่ยากนะคะ ซึ่งมันก็เป็นหัวข้อที่2ที่พี่จะสอนนั่นเอง ส่วนหัวข้อที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรวะพันธุศาสตร์โมเลกุลนะโมเลกุลาร์นั่นเองก็คือเรื่องของโครงสร้าง DNA คืออะไร RNA คืออะไรการ DNA replication transcription ซึ่งทำให้เกิดความปวดหัวมากมายกับทุกคนนะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายจะเป็นเทคโนโลยีพันธุศาสตร์ ซึ่งก็ได้แก่พวก พืชพันธุ์ GMO สัตว์ GMO อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมด 4 หัวข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออยู่ในพันธุศาสตร์นะคะสำหรับพี่จะไล่สอนตั้งแต่การแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำเป็น playlist เอาไว้ให้ ซึ่งเราไม่สามารถอัดวิดีโอทีนึงเป็นแบบว่าหลายชั่วโมงได้ทุกคนเข้าใจพี่เนาะก็ไปตามดูเอาละกันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เนื้อหาที่สรุปกระชับแบบว่าไม่ต้องนั่งดูทีละวิดีโออะไรเงี้ย เดี๋ยวรอให้จบวิดีโอชุดนี้นะคะ พี่จะทำสรุปเฉพาะพันธุศาสตร์แบบรวดเร็วมาให้นะ แต่ถ้าใครที่หนูไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้เลย หนูเรียนแล้วหนูไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ วิดีโอนี้นะคะ playlist นี้เนี่ยพี่จะสอนพันธุศาสตร์แบบละเอียดให้นะคะ
Okay.
ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่บทนำนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา Genetics ในบทอื่นๆต่อไปนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าพี่ได้ทำเป็น playlist เอาไว้แล้วเนาะก็อาจจะทยอยลงนะคะ ก็ทุกคนก็ไปตามดูไล่เป็นลำดับไปนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเรียนบทนี้ได้ พี่อยากให้น้องรู้จักคำศัพท์สองคำนี้นะ ซึ่งมันเป็นคำพื้นฐานมากๆเลยคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นโปรแคริโอตกับยูแคริโอตทุกคนคงจะเคยได้ยินใช่ไหมเรื่องเซลล์ prokaryotic cell eukaryotic cell ซึ่งมันมีความสำคัญใน genetics เนื่องจากขั้นตอนการแบ่งเซลล์หรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันระหว่างสิ่งมีชีวิต 2 กลุ่มนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้กันสักนิดนึง แต่พี่จะไม่ได้ลงลึกมากเวอร์นะ ขอให้ได้รู้ลักษณะในเชิงของ genetics ของสิ่งมีชีวิต 2 กลุ่มนี้เท่านั้นพอ ในรายละเอียดที่เป็นปลีกย่อยของโปรแคริโอตกับยูแคริโอตเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนกันแบบจัดเต็มในบท taxonomy ต่อไปนะคะอ่ะทีนี้มาดูโปรแคริโอตก่อน โปรแคริโอตลักษณะเป็นยังไง ข้อแรกค่ะ เซลล์เดียวเนาะ ก็คือมีเซลล์เดียว ร่างกายของพวกเขาเนี่ยไม่ซับซ้อน ได้แก่แบคทีเรียทั้งหลาย โอเคไหมซึ่งแบคทีเรียเนี่ยมันมี 2 ประเภทหลักๆ คือแบคทีเรียที่เป็นยูแบคทีเรีย แล้วก็อาร์เคียแบคทีเรีย ซึ่งพี่ได้วงเล็บเอาไว้แล้วนะว่าอาร์เคียแบคทีเรียเนี่ยพวกนี้ค่ะ จะมีลักษณะใกล้เคียงกับยูแคริโอตใกล้เคียงยังไงอะไรแบบไหนอย่างที่บอกเดี๋ยวอนุกรมวิธานหรือ taxonomy เนี่ยเราไปย้ำกันเนอะเพราะถ้าเกิดพี่ย้ำตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่ไหวนะ แค่เนื้อหา genetic ก็แบบ จะ <laughs> อยู่แล้วนะอ่ะทีนี้อันนี้คือข้อแรกค่ะ คือ1โปรคาริโอตเนี่ยก็คือพวกแบคทีเรียนั่นเอง เป็นเซลล์เดียวและไม่ซับซ้อน โอเคไหมคะ2ค่ะ พวกนี้เนี่ยอ่ะ ไม่มีนิวเคลียสนะ เนื่องจากชื่อเนี่ยของเขาคือโปรแคริโอตใช่ไหม โปรแปลว่าก่อนนะทุกคน โปรใช้สีอะไรไฮไลท์ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โปรเอา Pro นะคะ แปลว่าก่อน เห็นไหม pro แปลว่าก่อน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ Pro แปลว่าก่อน ส่วน karyote ค่ะทุกคน karyote แปลว่านิวเคลียส นั่นแสดงว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้เนี่ย มันแปลว่าก่อนจะมีนิวเคลียสหรือง่ายๆ คือไม่มีนิวเคลียสนั่นเอง สรุปก็คือพวกนี้เนี่ยมันไม่มีนิวเคลียส เหตุผลเพราะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส เมื่อไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็ไม่มีนิวเคลียส โอเคเนาะ ส่วนอย่างที่ 3 ที่ควรจะรู้จักคือมีนิวคลีออยด์ เฮ้ย นิวคลีออยด์คืออะไรวะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินแต่นิวเคลียสใช่ไหม นิวคลีออยด์เนี่ยเป็นบริเวณที่พบสารพันธุกรรมค่ะทุกคน บริเวณที่พบ สารพันธุกรรม อ้าว แล้วอย่างนี้บริเวณนิวคลีออยด์มันก็คือนิวเคลียสหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ เนื่องจากพวกนี้พี่บอกเลยนะคะว่ามันเป็นโปรแคริโอต คือมันไม่มีนิวเคลียส ปกติแล้ว เดี๋ยวขอทบทวนความรู้ให้ก่อนนะ ปกติแล้วเนี่ยสารพันธุกรรมนะทุกคน สารพันธุกรรม ซึ่งมันมีอยู่2ฟอร์มนะ มันมีอยู่2ฟอร์มที่เราควรจะรู้จักก็คืออยู่ในรูปของ DNA แล้วก็ RNA เนาะ สิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดบนโลกนี้จะมีสารพันธุกรรมที่เป็นพวก DNA ถูกไหมคะ สาร2ตัวนี้นี่มันบรรจุอยู่ในไหนในเซลล์นะDNA เรารู้อยู่แล้วว่าบรรจุอยู่ในนิวเคลียสเป็นหลักใช่ไหม นะ นิวเคลียสเป็นหลักถูกต้องไหมคะ แต่ยังมีบริเวณอื่นๆอีกนะที่มี DNA เป็น ที่สามารถบรรจุ DNA หรือสารพันธุกรรมพวกนี้เอาไว้ได้ ซึ่งบริเวณที่พี่พูดถึงเนี่ยก็คือมีไมโตคอนเดรีย นะ ไมโตคอนเดรีย ลายมือสวยงามนิดนึงนะคะ มีไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ ทุกคนต้อง ตั้งใจฟังนะ พอรู้สึกว่าถ้าทุกคนอ่านลายมือพี่อย่างเดียวบอกเลยอ่านยากนะ สารพันธุกรรมหรือ DNA และ RNA เนี่ยจะถูกบรรจุอยู่ในทุกเซลล์ แล้วออร์แกเนลหรือโครงสร้างที่ทำหน้าที่ในการบรรจุสารพันธุกรรมตรงนี้เนี่ยมีอยู่ 3 โครงสร้างหลักๆ แต่ทุกคนคงจะคุ้นแต่นิวเคลียสเนาะ เพราะนิวเคลียสเนี่ยเป็นบริเวณหลักที่ใช้ในการบรรจุสารพันธุกรรม แต่มันยังมี DNA ที่บรรจุอยู่ในไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าทุกคนถามว่า DNA อยู่ในไหนในเซลล์ หนูอย่าตอบแต่นิวเคลียสนะ จริงๆแล้วในไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ก็มี DNA เช่นกันเนาะอ่ะคราวนี้กลับมาที่นิวคลีออยด์ต่อ ทำไมต้องโยงมาพูดถึงเรื่องนี้ เพราะโดยปกติแล้วสารพันธุกรรมถูกบรรจุอยู่ใน 3 ออร์แกเนลนี้จริงไหม แต่ แบคทีเรียไม่มีนิวเคลียสโอเคไหมไม่มีนิวเคลียสดังนั้นสารพันธุกรรมมันบรรจุอยู่ในไหนคำตอบก็คือบรรจุอยู่ตรงไหนก็ได้ในตัวมันนะคะอันนี้คือเป็นรูปแบคทีเรียเนาะพี่วาดให้ดูแบบคร่าวๆเนาะมันก็จะมีผนังเซลล์มีแคปซูลห่อหุ้มอะไรเยอะแยะแล้วก็มีหางที่เรียกว่าแฟลเจลลัมนะคราวนี้ไอเดียของมันก็คือตัวมันไม่มีนิวเคลียสค่ะดังนั้น DNA ของเขาเนี่ยมันจะลอยละล่องอยู่ตรงไหนก็ได้ในลำตัวของมันเนาะ1ตัวก็คือ1เซลล์ถูกต้องไหมดังนั้น DNA ลอยอยู่ตรงไหนก็ได้ในลำตัวของมันเราจะเรียกอาณาบริเวณที่ค้นพบสารพันธุกรรมในแบคทีเรียนี้เนี่ยว่านิวคลีออยด์โอเคไหมคะฉะนั้นนิวคลีออยด์คืออะไรคือบริเวณเป็นบริเวณนะที่ค้นพบสารพันธุกรรมซึ่งสารพันธุกรรมของแบคทีเรียไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในนิวเคลียสเนื่องจากมันไม่มีนิวเคลียสดังนั้นมันบรรจุอยู่ตรงไหนก็ได้ภายในเซลล์และเราจะเรียกบริเวณที่พบ DNA นั้นนะว่านิวคลีออยด์โอเคนะคะ ฉะนั้นอันนี้คือคุณสมบัติข้อที่2ของโปรคาริโอตโดยคร่าวๆ ต่อมาค่ะข้อที่4ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มนะและไซโตสเกเลตันอันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปทบทวนความรู้เรื่องเซลล์นิดนึงอาจจะไม่นิดแหละ <laughs> นะต้องแม่นนิดนึงอย่างที่บอกค่ะว่า วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกแขนงทุกสาขามันคือความรู้ที่แบบมันเป็นฐานตืดๆเหมือนกับเป็นบันไดน้องก้าวข้ามบันไดได้แต่โอกาสล้มโอกาสมึนผิดพลาดมันเยอะฉะนั้นฐานถ้าไม่แน่นกลับไปทวนนะคะเรื่องเซลล์เนาะออร์แกเนลก็คืออวัยวะหรือโครงสร้างต่างๆที่อยู่ในเซลล์ใช่ไหมคะซึ่งออร์แกเนลเนี่ยมันมีอยู่3แบบเนาะอันนี้พี่ทวนให้คร่าวๆนะ1คือออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มซึ่งมันก็แบ่งออกไปอีก2อันคือแบบที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นกับ2แบบที่มีเยื่อหุ้ม2ชั้นและสุดท้ายคือไม่มีเยื่อหุ้มถูกต้องไหมซึ่งในพวก prokaryotic cell หรือว่าเซลล์ของพวกแบคทีเรียเนี่ยมันจะพบแต่ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนั่นเองเนาะ ก็คืออะไรบ้างอ่ะก็คือเป็นไรโบโซมเนาะที่ไม่มีเยื่อหุ้ม แล้วก็ยังมีอีกหนูไปทวนนะพูดง่ายๆคือพวก prokaryotic cell เนี่ยมันจะมีออร์แกเนลในเซลล์ไหมมีแต่จะเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะส่วนไซโตสเกเลตันแบคทีเรียไม่พบเนาะดังนั้นสรุปก็คือไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มรวมถึงไซโตสเกเลตันก็ไม่มีเช่นกันไซโตสเกเลตันคืออะไรมันเป็นออร์แกเนลหนึ่งในเซลล์เช่นกันอยากให้ไปทวนนะเพราะว่า คือถ้ามาพูดตอนนี้มันก็ไม่ทันเนาะ ไซโตสเกเลตันหลักๆก็คือจะมี microtubule คุ้นไหมเอ่ย intermediate filament แล้วก็ไมโครฟิลาเมนต์ พี่คิดว่าน้องๆทุกคนเคยได้ยินคำนี้มาหมดแล้วนะ แต่มันคืออะไรปลีกย่อยอย่างที่บอกไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ย้อนกลับไปทวนเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำ อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปตั้งแต่เนื้อหาปไม่ใช่ปสิ ตั้งแต่ม.4 นะ ไล่ตั้งแต่เรื่องเซลล์ ยาวไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้อยากให้น้องกลับไปทวนกันก่อนเนาะ อันนี้คือคุณสมบัติข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 5 คือผนังเซลล์เป็นสารจำพวกเปปทิโดไกลแคน ปกติถ้าได้ยินคำว่า cell wall หรือผนังเซลล์เนี่ยทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมีแต่ในพืชจริงๆไม่ใช่นะ อย่างที่บอกหนูไปทวนนะคะ ผนังเซลล์ในแบคทีเรียเองก็มีเช่นกันและเป็นสารจำพวกเพปทิโดไกลแคน เพปทิโดไกลแคนเป็นสารประกอบของโปรตีนนะคะ บวกกับคาร์โบไฮเดรต ซึ่งอันนี้เป็นการแบ่งประเภทแบบหยาบที่สุดนะ ไม่ได้ลงลึกให้นะ เอาให้พอแบบเห็นภาพคร่าวๆนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ DNA ของพวกโปรคาริโอตมีลักษณะพิเศษ ปกติแล้ว DNA ที่เราเคยเห็นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นอันนี้คืออะไรจุดๆ เป็นเกลียวคู่ใช่ไหม เสียงอะไร เอาใหม่นะ DNA ปกติที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นเกลียวคู่ใช่ไหม หรือพูดง่ายๆคือเป็นโพลี อะไร โพลีนิวคลีโอไทด์ยี่เสียงอะไรไม่รู้นะ เอาใหม่ ปกติ DNA ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเกลียวคู่นะคะ ซึ่งเกิดจากสายโพลีนิวคลีโอไทด์2สายมาพันกันเป็นเกลียวเวียนขวาเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะจ๊ะ จริงๆแล้วถ้าเรียนในระดับที่ลึกลงไปอีกน้องจะพบว่ามันไม่ได้มี DNA ทุกโมเลกุลบนโลกนี้ที่มันเวียนขวา เฮ้ย มันยังมี DNA ที่มันเวียนซ้ายด้วย แต่เอาเป็นว่าใน scope เนี้ยค่ะม.ปลายหนู ส่วนใหญ่จะเวียนขวาเนาะ เป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์2เส้น มาพันเกลียวกัน ซึ่ง DNA เนาะ อันนี้คือเป็นลักษณะของ DNA โดยทั่วไปแล้วข้างในเนี่ย ข้างในลูปแต่ละอันมันก็จะมีเบสเรียงกัน 4 ชนิดคือ A T C G จำได้ไหม ซึ่ง A จะจับพันธะคู่กับ T และ C จับพันธะ 3 กับ G แล้วก็เรียงกัน การเรียงที่มันไม่เหมือนกัน ก็จะแปลออกมาเป็นลักษณะที่ต่างกัน ทำให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแต่ละสปีชีส์มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โอเคไหมคะ คราวนี้ DNA ของพวกโปรแคริโอตลักษณะมันพิเศษ เนื่องจาก DNA โอเคมันเป็นแท่ง แต่ DNA ของโปรแคริโอตเนี่ยมันจะเป็นแท่งที่มีลักษณะเป็นวง เราจะเรียก DNA แบบนี้ว่า circular chromosome เป็นแท่งที่เป็นวงเป็นยังไง ก็คือเป็น DNA ที่มันเป็นเกลียวคู่แบบนี้แหละนะ เป็นเกลียวคู่แบบนี้แหละ เพียงแต่เหมือนกับเอาส่วนปลายเนี่ยมาวุบชนกันจนมีลักษณะเป็นวง ถ้าวาดก็คือจะวาดได้อารมณ์ประมาณนี้ วาดได้อารมณ์ประมาณนี้ปึ๊บ หนูพอมองออกไหม คือ DNA ของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแท่ง คือปกติเราจะเคยเห็น DNA ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้ แต่ DNA ของเจ้าพวกโปรคาริโอตเนี่ย คือมันก็เป็นเกลียวคู่แหละ เป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์2เส้นมาพันกันเป็นเกลียวเวียนขวา นั่นแหละ เพียงแต่ปลายของมันมาบรรจบกัน เลยมองเห็นเป็นเหมือนกับเป็นกำไลเนาะ เป็นวง เราเรียก DNA ลักษณะเนี้ยว่าเป็นแบบเป็นวง หรือที่เรียกว่า circular chromosome โอเคไหม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย1ตัวนะแบคทีเรีย 1 เซลล์จะมีได้แค่ 1 โมเลกุลเท่านั้น ก็คือมี DNA แบบเนี้ยได้แค่ 1 โมเลกุลเท่านั้น ซึ่งต่างจากสิ่งมีชีวิตชั้นสูง หรือพวกที่เป็นยูแคริโอตจะมี DNA เป็นแท่งสวยงาม แล้วก็มียีนเรียงกันเป็นหมื่นๆล้านๆคู่เบส แล้วก็มีหลายโมเลกุลด้วย โอเคไหมคะ แต่แบคทีเรียมีลักษณะเป็น circular chromosome นะ แล้วก็ยังมีแค่โมเลกุลเดียวอีกด้วยเนาะ แต่ลักษณะพิเศษอย่างอื่นอีกคือบางชนิดอาจจะมีพลาสมิด พลาสมิดคืออะไร พลาสมิดก็คือเป็น circular chromosome หรือ DNA ที่มันเป็นวงนี่แหละ แต่จะมีขนาดเล็กลงเนาะ ซึ่งพลาสมิดเนี่ยเราจะพบได้ในแบคทีเรียบางกลุ่ม มันจะมียีนที่มีลักษณะพิเศษบ่งบอกความจำเพาะ อย่างเช่นแบคทีเรียสายพันธุ์นี้อาจจะมีพลาสมิดที่มีคุณสมบัติในการเรืองแสงได้ หรือแบคทีเรียสายพันธุ์นี้อาจจะมีพลาสมิดที่มีคุณสมบัติในการสร้างสารหรือสร้างยาปฏิชีวนะเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อราต่างๆได้ ซึ่งมนุษย์ก็เอาคุณสมบัติของพลาสมิดที่มีความจำเพาะเหล่านี้ไปใช้ในการสกัดจำลอง แล้วก็เอาไปทำเป็นยานู่นนี่นั่นโน่นในวงการแพทย์ในวงการทางด้านสุขภาพความงามจิปาถะเนาะงั้นสรุปก็คือ prokaryotic cell นะคะ จะมี DNA เป็นแท่งที่มันมาบรรจบกันมีลักษณะเป็นวงๆ เราจะเรียกว่า circular chromosome เนาะ แต่อย่าลืมคอนเซปต์นะ DNA ยังไงมันก็เป็นเกลียวคู่ถูกต้องไหมเพียงแต่ลักษณะของเขาจะเป็นวง แต่บางชนิดอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าพลาสมิดเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วแบคทีเรียจะมี circular chromosome ได้แค่ 1 โมเลกุลต่อ 1 เซลล์เท่านั้น ยกเว้นบางสายพันธุ์ที่จะมี 1 พลาสมิดเพิ่มเข้ามาอีกโมเลกุลหนึ่ง ซึ่งพลาสมิดก็คือ circular chromosome ที่มันสั้นลงหรือเล็กลงนั่นเอง และจะมีคุณสมบัติมีเบสบางบริเวณในพลาสมิดที่แสดงคุณสมบัติพิเศษ อย่างเช่น สามารถสร้างสารเรืองแสงได้ สร้างยาปฏิชีวนะได้ต่างๆ นานาเนาะ คราวนี้ DNA ของพวกโปรคาริโอตเนี่ย นอกจากมันจะเป็นวงแล้ว มีเพียงแค่ 1 โมเลกุลต่อ 1 เซลล์แล้วจำนวนคู่เบสของมันยังน้อยนะคะ น้อยกว่า DNA ของพวกยูแคริโอตด้วย แต่ถึงจะน้อยยังไงมันก็ยังถือว่ามากอยู่ดีเมื่อเทียบกับขนาดตัวของเขาที่เล็ก เล็กขนาดไหนเล็กขนาดที่เรามองไม่เห็นเนาะแบคทีเรียเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมเราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องแต่ถึงมันจะเล็กยังไงแบคทีเรียพูดผิดแต่ถึงแบคทีเรียเนี่ยมันจะมี DNA ที่มีจำนวนคู่เบสน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับเซลล์ของเราแต่มันก็ยังถือว่าเป็นจำนวนคู่เบสที่มากอยู่ดีเมื่อเทียบกับขนาดตัวของมันไม่งงเนาะซึ่งการที่ DNA มันมีความยาวมากๆแต่ตัวแบคทีเรียมันเล็กนิดเดียวดังนั้นมันต้องมีกลไกในการที่จะหดสาย DNA ให้มันสั้นลงแล้วบรรจุอยู่ในเซลล์แบคทีเรียที่มีขนาดเล็กนั้นให้ได้ซึ่งโดยปกติแล้วจะใช้โปรตีนเป็นตัวหดในยูแคริโอตเช่นกันค่ะเซลล์มีขนาดเล็กมากแต่ DNA ของเรายาวเป็นหลายหมื่นล้านคู่เบสเลยเราใช้โปรตีนที่เรียกว่าฮิสโตนในการหดสาย DNA ให้สั้นลงแต่ในแบคทีเรียก็จะใช้โปรตีนเช่นกันในการหดสาย DNA ให้สั้นลงแต่จะเป็นโปรตีนตัวอื่นที่ไม่ใช่นะไม่ใช่ฮิสโตนเป็นตัวหดแทนโอเคนะคะ